มีธรรมะมาอ่านให้ฟังโลกกระทำแปดพี่โคทั้งหลายโลกกระทำแปดแปดประการนี้แหละย่อหมุนไปตามโลกและโลกก็หมุนไปตามโลกกระทำแปดแปดประการนี้แปดประการเป็นอย่างไรคือลาภความเสื่อมลาภหยดความเสื่อมหยดนินทาสารเสิญสุข พี่คูทั้งหลายโลกกระทำแปดแปดประการนี้แหละย่อมหมุนไปตามโลกและโลกก็หมุนไปตามโลกกระทำแปดแปดประการนี้พี่คูทั้งหลายลาบก็ดีความเสื่อมลาบก็ดียดก็ดีความเสื่อมยดก็ดีนินทาก็ดีส,ส,ดสุขก็ดีทุกข์ก็ดี ย่อมเกิดขึ้นกับผู้ทุศนผู้บุไดสดับและย่อมเกิดขึ้นกับอริยาสาวกผู้ได้สดับที่ครูทั้งหลายอันใดเป็นความผิดแตกแตกต่างระหว่างอริยาสาวกผู้ได้สดับกับผู้ทุศนผู้บุไดสดับข้าแต่พระองค์พูดจเจริญ ทำของพวกขน้อยั้งหลายมีพระภูมิพภาคเป็นมูลมีพระภูมิภาคเป็นผู้นำมีพระภูมิภาคเป็นที่พึงอาศัยข้าแต่พระองค์ผู้เจริญขอประทานโอกาสขอเนื้อความแห่งพระศีนี้จงจำแจ้งกับพระภูมิพภาคเจ้าเถิด พีโคทั้งหลายได้สดับต่อพาภูมิภาภา,าคแล้วจะทรงจำไว้พี่โคทั้งหลายถ้าอย่างนั้นพวกเจ้าทั้งหลายจงฟังจงใส่ใจให้ดีเราจะกล่าวลาบนี้เป็นของบ่เทียงเป็นทุกมีความเปลี่ยนแปลงเป็นธรรมดาพี่โคทั้งหลายลาบที่เกิดขึ้นกับปุตสุ ผู้บดายสดับเขาย่อมบอกหู้สัตว์เจ็นตามความเป็นจริงว่าลาบนี้เกิดขึ้นแล้วแก่เฮาแต่ว่าลาบนั่นก็เป็นของบ่อเทียงเป็นทุกมีความเปลี่ยนแปลงเป็นธรรมดาความเสื่อมลาบหยดความเสื่อมหยดนินทาสรรเสริญสุขทุก,กที่เกิดขึ้นกับผูุ้ศนผู้บดายสดับ เขาย่อมบอกสัจเกณฑนตามความเป็นจริงว่าพวกนี้เกิดขึ้นแล้วแก่หาแต่ว่าถูกนั่นก็เป็นของบ่เทียงเป็นถูกมีความเปลี่ยนแปลงเป็นธรรมดาราบย่อมครอบนำจิตของเขาได้ความเสื่อมราบหยดความเสื่อมหยดมีขาสารเสรินสุขถูกที่ครอบ ย่อมโครอบนำจิตของเขาใดเขาย่อมยินดีในลาภที่เกิดขึ้นย่อมยินให้ในความเสื่อมลาภย่อมยินดีในเดือดที่เกิดขึ้นย่อมยินดีในความเสื่อมเดือดย่อมยินดีในสรรลเสริญที่เกิดขึ้นย่อมยินทายในนินทาย่อมยินดีในสุข ที่เกิดขึ้นย่อมยินไ้ในถูกเขาประกอบด้วยความยินดียินไ้อย่างนี้ย่อมบอพ้นไปจากซาสลามารณะโซกะปริเทวะถูกะโทมานัตและอุปญสเฮากาวาย่อมบอพ้นไปจากถูกใด ผีโขทั้งหลายลาบย่อมเกิดขึ้นกับอริยาสาวกผู้ได้ดับดอริยาสาวกนั้นย่อมหู้สั์เกณฑ์ตามความเป็นจริงว่าลาบเกิดขึ้นแล้วแก่เฮาก็แต่ว่าลาบนั้นบอเทียงเป็นถูกมีความเปลี่ยนแปลงเป็นธรรมดาความเสื่อมลาบหยดความเสื่อมหยดนินทาสรรเสริญสุขถูก ย่อมเกิดขึ้นกับอริยาสาวกผู้ใดสดับอริยาสาวกนั่นย่อมหู้สัตเกณฑ์ตามความเป็นจริงว่าทุกนี้เกิดขึ้นแล้วแกเฮาก็แต่ว่าทุกนั่นบ่เทียงเป็นทุกมีความเปลี่ยนแปลงเป็นธรรมดาพอสนั้นราบจึงครอบนำจิตของเขาบอ่อใดความเสื่อมราบหยด ความเสื่อมหยดมินพาสรรเสริญสุขกุ์จึงครอบนำจิตของเขาบอ่อใดเขาย่อมบอ่อยินดีในลาภที่เกิดขึ้นย่อมบอ่อยินายในความเสืยย่อมลาภย่อมบอ่อยินดีในหยดที่เกิดขึ้นย่อมบ่อยินายในความเสื่อมหยดย่อมบ่อยินดีในสรรเสริญที่เกิดขึ้น ย่อมบ่ยินไฮในยินทาย่อมบ่อยินดีในสุขขี่เกิดขึ้นย่อมบ่ยินายในทุกเขาหลาความยินดียินไยได้เด็ดขาดแล้วอย่างนี้ย่อมพ้นไปจากซาสลามารณาโซกะปริเทวะทุคะโทมานาปุปะยาสาเฮากาวาย่อมพ้นไปจากทุกใด พี่โคทั้งหลายนี่แหละเป็นความผิดแ,กแตกต่างระหว่างอริาายสาวกผู้ใดสดับกับผู้ทุศนผู้บรไดสดับ